สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีทุนสัญจรครับพาทุกท่านมาสัมผัสในบรรยากาศที่อยู่ในห้องส่งครับตอนนี้เองเนี่ยมีข่าวด่วนที่ถือว่าเป็นการพัฒนาทุนมนุษย์สู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับและถือว่าเป็นมหกรรมที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของประเทศไทยนะครับโดยสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยจะมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ 2555 ครับหัวข้อเรื่องกลยุทธ์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อก้าวสู่ประตูอาเซียนครับ เราจัดกันวันที่ 27 ซึ่งตรงกับวันอังคารมีนาคมนี้ฮะ 2555 นะครับที่ห้องเมจิก 3 ชั้น 2 โรงแรมมิราเคิลแกรนด์ครับตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าหากผมคุยถึงเรื่องของกระบวนการทางความคิดจะคุยถึงเรื่องของกรอบความคิดจนถึงวิธีการในการดำเนินการในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นมหกรรมที่ใหญ่ครั้งหนึ่งของประเทศไทย ในหัวข้อหลักการต่างๆเนี่ยนะครับเราจะเริ่มดำเนินการแต่ช่วงเช้าครับประมาณ 9 โมงตรงนะครับแล้วนะฮะเราได้รับเกียรติจากวิทยากรชั้นนำของประเทศไทยของเรานะครับท่านแรกนะครับท่านอาจารย์สุรพันธ์ปุณเสด็จครับท่านนี้เองเนี่ยหลากหลายวงการในแง่ของงาน HR หรือทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับท่านเองเป็นนักพัฒนาทุนมนุษย์ตัวยงครับแล้วได้รับรางวัลนะครับทุนมนุษย์ของสถาบันพัฒนาผู้บริหารของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับแล้วตรงนี้เองเนี่ยเป็น1 ใน 100ก็เรียกว่าโครงการ HR 100แล้วนะครับท่านจะมาแบ่งปันความรู้ว่าในเรื่องของความท้าทายในการสร้างทุนมนุษย์อย่างมีคุณค่าสำคัญยิ่ง ท่านจะมาคุยเรื่องของกรณีศึกษาของบริษัท CPO ครับแล้ว CPO เนี่ยนะฮะจะเป็นองค์การต้นแบบองค์การหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นองค์การซึ่งประสบความสำเร็จ ท่านครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าผู้นำของ CPO เนี่ยนะครับเป็น1 ใน 3 ของประเทศไทยแล้วเป็นหนึ่งที่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จสูงสุดนั่นคือคุณธนินท์ เจียรวนนท์ครับ ท่านเป็นหนึ่งในจำนวน 150 บุคคลสำคัญของโลกนะครับที่ได้มีสินทรัพย์มีการบริหารจัดการที่ประสบความสำเร็จแล้วท่านเองนั้นก็เป็นต้นแบบทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขเช่นกันครับท่านอาจารย์สุรพันธ์เนี่ยจะเอาบทเรียนของ CPO เนี่ยนะครับมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่ AEC ว่าทาง CPO เนี่ยนะครับมีวิธีการกระบวนการคิดอย่างไรที่สร้างคุณค่าของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขเขาเรียกว่าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มของการพัฒนาทุนมนุษย์ครับวันนั้นนะฮะอาจารย์สุรพันธ์จะมาแบ่งปันความรู้กับพวกเราเนี่ยนะครับใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเต็ม แล้วนะครับใครไม่ไปงานนี้เสียดายสุดๆครับยังไม่พอครับช่วงภาคต่อไปเนี่ยเราจะมีการดำเนินการเรื่องของการจัดทำกลยุทธ์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียนครับ คนสำคัญอีกท่านหนึ่งซึ่งจะมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เห็นไหมครับช่วงแรกเราจะมีภาคเอกชนแต่ช่วงที่2นั้นจะเป็นท่านนนทิกรกาญจนจิตราเลขาธิการกพ.ครับท่านนี้เนี่ยนะครับเป็นเบอร์หนึ่งของสังคมประเทศไทยที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการบูรณาการความรู้ความคิดแล้วสำคัญยิ่งท่านเองก็เป็นตัวเป็นคนซึ่งสามารถจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์หลากหลายให้เกี่ยวพันกับเรื่องขององค์การมหาชนข้าราชการแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวพันครับถือว่าเป็นองค์การต้นแบบในการแบ่งปันความรู้หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำยังไงดีวันที่1 เมษายนก็จะมีการพิจารณาการปรับค่าจ้างประจำปี นะครับแล้วก็พิจารณาการปรับค่าจ้างขั้นต่ำของภาคอุตสาหกรรมซึ่งเป็นภาคเอกชนครับแต่ที่ผ่านมาครับ1 มกราเนี่ยนะครับเราได้มีการพิจารณาปรับในส่วนของข้าราชการรัฐวิสาหกิจไปแล้วแล้วท่านนนทิกรนี่แหละครับเป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนโครงสร้างค่าจ้างของระบบราชการไทย เห็นไหมครับมุมมองของภาครัฐภาคเอกชนนะครับจะเป็นมุมมองที่มีความหลากหลายจะผสมผสานกันฮะในสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยครับแล้วนะครับท่านนายกสมาคมคนเก่งคนสวยและหญิงแกร่งของเราเนี่ยนะครับจะมาแบ่งปันแล้วก็จะมาดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำมหกรรมครั้งนี้สำคัญยิ่งเองฮะท่านเองเนี่ยนะครับก็มีบทบาทในการที่จะนำพาสมาคมเรามาได้ระยะเวลา2 ปีเต็มๆท่านมาเป็น2 สมัยแล้วนายกนะครับแล้วครั้งนี้นะฮะเราจะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมแล้วก็กรรมการบริหารสมาคมครับครั้งนี้แหละฮะจะเป็นการรวมตัวนักพัฒนาทุนมนุษย์ทั้งภาครัฐภาคเอกชนองค์การมหาชนอีกครั้งหนึ่งของประเทศไทยครับ ยังไม่พอครับเรามีการแสดงพิเศษนะฮะเป็นการแสดงนะครับมี VTR ที่รวบรวมกิจกรรมทั้งหมดของสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยครับอาจารย์อัจนาเวสารัตน์เนี่ยนะครับท่านเป็นนายกสมาคมที่เก่งและแกร่งนะครับท่านเองมีความเชี่ยวชาญหลากหลายครับแล้วครั้งนี้เองเนี่ยนะครับจะมีการเลือกตั้งมีการคัดสรรนายกขึ้นมาบริหารจัดการอีก2 ปีข้างหน้าเราจะรู้นะครับว่าเราจะรองรับสู่การแข่งขันใน AEC เราอย่างไง เห็นไหมครับว่าความหลากหลายในสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับท่านใดนะครับมีความประสงค์ที่ต้องการจะเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต้องการจะมาเข้าดูบทเรียนจะต้องการเข้ามาประชุมสัมมนาแล้วอยากจะมามีส่วนร่วมในการเป็นคณะทำงานหรือกรรมการครับเรียนเชิญเลยนะครับวันที่ 27 มีนาคม 2555 ครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะครับถึงเวลา 17 นาฬิกาเลยครับความหลากหลายตรงนี้ครับนี่แค่ 2 ช่วงเท่านั้นนะครับ ช่วงสุดท้ายเนี่ยนะครับจะมีการแสดงพิเศษอีกส่วนหนึ่งผมยังไม่บอกนะครับเป็นการแสดงอะไรนะครับแล้วเชื่อว่าเป็นการตรึงตาตรึงใจแน่นอนครับแต่สำหรับช่วงภาคบ่ายครับ บุคคลต้นแบบ 4 คนนี้จะมาเป็น วิทยากรนำร่องนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็มาแบ่งปันความรู้หลากหลายครับเขาเรียกเป็นความรู้ด้านทุนมนุษย์หลากสีฮะตรงนี้เนี่ยนะครับทีมงานของเราจะเป็นเรื่องกลยุทธ์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ผ่านน่านน้ำหลากสีครับ เขาบอกว่า Colorful Ocean Strategy ในงาน HR เราก็มีครับแล้วนะครับสี่ท่านนี้ไม่ธรรมดาครับท่านแรกดร.ชลวิทย์เจียนจิตครับท่านเองเป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยและกิจกรรมพิเศษนะครับคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับหรือมศวครับท่านนี้เนี่ยจะมาคุยว่าเรื่องของ Red Ocean HR เรามี Red Ocean ยังไงเราจะมารู้เราจะมาแบ่งปันกันนะครับว่าการแข่งขันในกระบวนการงาน HR ตั้งแต่มหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันจนถึงอีก2 ปีข้างหน้าเนี่ยนะเราจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ย HR ในแง่ของการแข่งขันในเชิงยุทธศาสตร์น่านน้ำสีเลือดเขาทำกันยังไง ยังไม่พอครับ อีกท่านหนึ่งเป็นต้นแบบกูรูที่ไม่สำคัญเลยครับ ท่านนี้เนี่ยจะมาแบ่งปันความรู้ว่าในเรื่องของน่านน้ำสีครามครับ หรือ Blue Ocean ครับ HR จะมี Blue Ocean ได้อย่างไร เราจะรู้นะครับว่ากลยุทธ์การคิดนอกกรอบการหาคนดีคนเก่ง Talent Management นั้นทำอย่างไร ท่านนี้นะครับสำคัญมาก ดร.ภัทรพงศ์ ภัทรศิริครับ ท่านนี้เองเป็นผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาขีดความสามารถ และพัฒนาองค์การนะครับของกลุ่มบริษัท True Vision Cable จำกัดมหาชนครับ เราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เองเป็นการผลิตกำลังหลากหลายเลยครับ ตั้งแต่ภาคเช้านะครับ ภาคสายๆจนถึงภาคบ่ายครับ แล้วนะฮะท่านนี้เองเนี่ยจะมาแบ่งปันในเรื่องของ Blue Ocean ยังไม่พอครับ เจ้าพ่อกูรูว่าในเรื่องของน่านน้ำสีขาวไม่ใช่ใครครับ คืออาจารย์ดนัยจันเจ้าฉายครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของกลุ่มบริษัท Consultant and Marketing ครับ ท่านจะมาแบ่งปันความรู้ว่าทำอย่างไรจะเกิดความยั่งยืนในการสร้างทุนมนุษย์สู่ AEC ครับ ท่านจะเอาความคิดความหลากหลายของ White Ocean ในงาน HR มาคุยกับพวกเรา แล้วนะครับ บุคคลต้นแบบอีกท่านหนึ่งไม่ใช่ใครครับ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถหลากหลายครับ ดร.ธีรพลเตชะวิเชียรครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท Print City ครับ ท่านจะรู้นะครับว่าการทำงานอย่างน่านน้ำสีเขียวในทุนมนุษย์นั้นทำอย่างไร องค์การนี้เป็นองค์การต้นแบบว่าเรื่องของ carbon footprint ครับ การประหยัดพลังงาน การช่วยลดปัญหามลพิษของสิ่งแวดล้อม แล้วอาจารย์ดร.ธีรพลนั้นเป็นต้นแบบด้านการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขโดยใช้น่านน้ำสีเขียวครับ เห็นไหมครับ HR เรามีน่านน้ำ HR เรามีการแข่งขัน HR เรามีการประยุกต์ HR จริงๆแล้วเนี่ยเราถือว่าเป็นทุนมนุษย์ที่เสริมสร้างกิจกรรมความหลากหลายให้กับสังคมในประเทศไทยของเราได้อย่างแตกฉานเลยครับ แล้วครั้งนี้จะเป็นมหกรรมการรวมตัวอีกครั้งหนึ่งของวิทยากรทั้งหมดเลยนะครับ ผมเองนะอาจารย์ภูชิตศรีเจริญนั้นจะเป็นผู้ดำเนินรายการและอภิปรายร่วมด้วยในช่วงนี้ แล้วเราจะนำพารายการของเรานั้นแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ไปอยู่ในส่วนของสถานีทุนมนุษย์รายการโทรทัศน์คุณภาพว่าเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ เห็นไหมครับว่าสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยนะฮะมีตัวตนชัดเจนมีกิจกรรมชัดเจนและสำคัญยิ่งคืออยากจะเรียนเชิญนักบริหารงานบุคคล นักพัฒนาทุนมนุษย์ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน องค์การมหาชน เจ้าของธุรกิจแม้แต่ SME ครับถ้าหากท่านคิดว่าทุนมนุษย์นั้นมีความสำคัญสำหรับองค์การ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงิน เรื่องเครื่องจักร เรื่องการตลาด เรื่องการซ่อมบำรุง หรือโลจิสติกส์ต่างๆหลากหลายในกระบวนการงาน HR หรือกระบวนการในการจัดการองค์การเนี่ยนะครับ HR เราก็ยังเป็นต้นทุนมนุษย์ และยังเป็นแบบอย่างที่จะสามารถเสริมมูลค่าเพิ่มให้กับองค์การได้ แล้วนะครับ เราจะรู้นิยามศัพท์ต่างๆหลากหลาย จนถึงรู้กระบวนการว่าเราจะสร้างมูลค่าเพิ่มของทุนมนุษย์ไทยเราแข่งขันกับ AEC อย่างไรนะครับ ติดต่อผ่านรายการสถานีทุนมนุษย์นะครับ รายการเก่งยกกำลัง3เบอร์นะครับ 087-138-2995 ครับ 080-623-1680 ครับ หรือติดต่อผ่านไปที่สมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยครับ เบอร์โทรนะครับ 02 547 805 ครับอัตราค่าสมาชิกนะครับสำหรับสมาชิกที่เป็นสมาชิกของสมาคม การสัมมนาครั้งนี้เนี่ยนะครับเราคิดค่าใช้จ่ายท่านละนะครับท่านละ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับยังไม่พอครับเราจะมีสำหรับบุคคลหรือองค์กรที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก เราสามารถไปสมัครในวันนั้นได้เลยครับแต่เราคิดค่าใช้จ่ายค่าลงทะเบียน 2,500 บาทครับสำหรับภาคราชการนะครับ ระเบียบของเราเนี่ยโดยผ่านกระทรวงการคลังเนี่ยนะฮะไม่ต้องเสียภาษีนะครับแล้วครับเราจะมีกระเป๋าสวยๆเก๋ๆครับแล้วถือว่าเป็นกระเป๋าส่งออกฮะ แล้วถือว่าครั้งนี้นะฮะงานของสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยจะมีการรวมตัวภาคีเครือข่ายขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เข้ามารู้จักตัวตนของสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยแล้วท่านจะรู้นะครับว่าความแตกฉานในเรื่องของกลยุทธ์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สู่ประตูอาเซียนนั้นเขาทำกันอย่างไร วันนี้รายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีมนุษย์ครับอยากจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เพียงเท่านี้นะครับแล้วนะครับถ้าหากท่านไม่ได้มางานนี้นะรับรองท่านคุยกับคนไม่รู้เรื่องแน่นอนครับงั้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ